ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูดสองกับสาม ฟันสอง เจาะสองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด สามสี่ สามหก และสามเก้า ตัวเน้น สองแปด ชุดสามตัว หนึ่งสองแปด และ ศูนย์สามห้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ